สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับเมื่อวานนี้ก็ เฮงๆปังๆอยู่ครับเมื่อวานนี้มาครบทั้งวิ่งรูด ตัวเจาะก็ มาเขาอยู่ครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี้ให้7กับ8เนาะครับ พิเศษมา วิ่งบน8วิ่งรูด7ล่างครับฮานอยกับมาวิ่งบน8คือกันครับ VIP มาตัวเจาะครับ ให้8หามาหา8ครับ เขาวิ่งรูด8บน7ล่างครับ ครับ มื้อนี้มาตามต่อครับมื้อนี้เด่น1408เด้อครับ ผู้ใดมัก4ตัวกัน1408ครับ วิ่งรูด14ครับ ตัวเดียว4ครับ เบิ้ลครับ1144ครับ เบิ้ล1144สายเจาะครับ2ตัวเจาะ10 15 16 18 41 43 45 48ครับ3ตัวครับ แนวทาง3ตัวที่ แอดจัดมาให้ครับ445 843 841 654 884ครับ ระวังครับ0ระวัง8090ครับ ระวัง0ครับ8090ครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้าหน่อยเข้าหลาย เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับใช้เป็นแนวทางใช้ไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นๆหรืออาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่า ท่านมีเลขมักอยู่ในใจมาตรงกันก็ จัดครับถ้าบ่มักก็ สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดครับ ครับถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมเด้อครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆปังๆสวัสดีครับ